มาครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้มา แนะนำเกม นินจานารูโตะนะฮะ เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะฮะของ X7 Game นะฮะ เดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิป รบกวนทุกคนฝากกดไลค์ กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องด้วยละกันนะครับตัวเกมเนี่ยสามารถ โหลดเล่นได้นะครับ ทั้งระบบ Android เลยนะฮะ แล้วก็ iOS นะฮะ ดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปของ X7 Game นะครับ ตัวเกมเนี่ยมีภาษาไทยด้วยนะ ก็ ใครที่ยังไม่เป็นภาษาไทยเหมือนผมนี่ก็มาเปลี่ยนได้ตรงแพดตรงนี้ นี่ครับจะมีภาษาให้เลือกเนาะแล้วก็มี ระบบเร่งความเร็วด้วยนะครับทำให้เร็วขึ้น 10 เท่านะ เดี๋ยวผมพาไปดูระบบเกมกันครับ ตรงนี้ ก็เริ่มกันที่เซิร์ฟเวอร์ก่อน ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ ปัจจุบันเนี่ย เดี๋ยวต้องดูกันว่าถึงเซิร์ฟเวอร์ไหนแล้วนะ มีอัปเดตใหม่ด้วยนะครับ 451 นะ จัดให้ครับ มา กำลังโหลด นินจานารูโตะนะครับอนิเมะยอดฮิตของทุกๆคนเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบหรือเป็นสาวกแฟนพันธุ์แท้หรือ ชอบตัวละครที่คุณรักในนารูโตะนี่ก็มาเล่นเกมนี้ได้ครับ เอาละครับเข้ามาถึงนะครับก็ ตัวเกมนะครับ สมัคร ID ใหม่แจกเลยครับ SP Naruto นะฮะร่างทอง 1 ตัวครับ โอ้โห โคตรโหดเลยนะฮะ รับไปเลยครับ นี่ เรียบร้อย แล้วก็แจก V12 ด้วยนะครับ นี่แล้วก็ตั๋วกาชาพันใบ โอ้โห โหดจริงนะ โคตรเยอะเลยนะครับ แล้วก็เหรียญทองอีก 9,999 นะครับผม ตรงนี้คือแจกเลย เปิดมาปุ๊บแจกปั๊บนะฮะ โอ้โห ปุบปับรับโชคไปนะฮะมาครับ ตรงนี้ ซึนาเดะครับ เข้าฉากต่อสู้เลยครับ มาถึงก็จะสอนระบบการต่อสู้กันก่อน ก็ไม่ได้มีอะไรยากครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยเกมนี้นะครับ ก็เป็นเกมนารูโตะนะครับ นินจานารูโตะจัดทีมต่อสู้แบบ 5 ต่อ 5 นะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย ตอนนี้เรามีแค่นารูโตะ1ตัวนะครับ มาครับ ดูครับ เข้าไปซัดเลย ก็สามารถคูณ 2 ได้นะครับ เร่งคูณ2นะฮะ ตรงนี้ได้แล้วจับไป ไปดูระบบเกมกันไปที่เบื้องหลังนะครับมา ก็ไปที่สรรหาครับระบบถัดไปที่เราต้องเรียนรู้กันก็คือระบบกาชานะฮะแน่นอนเกมจัดทีมต่อสู้นะครับจะต้องมีกาชาแน่นอนนะครับ กดฟรี1ครั้งนะฮะ อยากกดอีกก็จัดให้ครับเพชรเหลือหลายเปิดมาครับได้ซากุระ ฮารุโนะ ร่างวัยรุ่นมา1ตัว ตอนนี้เรามีตัวละคร2ตัวนะครับแต่ว่าระบบจะสอนเรื่องการอัปเกรดพลังกันก่อนสำหรับตัวละครใหม่ที่เราได้มาเนาะเขาจะสอนเราเรื่องการอัพเลเวลนะฮะ ก็จะใช้เหรียญทองนะฮะกับแต้มเขียวนะครับน่าจะเป็นคล้ายๆเหมือนเงินนะฮะ เราก็อัพเลเวลอัพระดับไปนะครับก็พยายามอัพให้เท่ากันนะฮะ ต่อมาครับมันยังไม่ให้เราไปใช้ตัวที่เราได้มาใหม่นะ มันจะให้เราใช้ตัวในเกมก่อนแล้วก็จัดให้ครับ แจกอะคือแจกเยอะมากนะครับ แจกกระจายบอกกันนี้เลย โอ้โห บ้าบอ แจก SP อะ แจกตั๋วกาชา1,000 ใบอะ แจกไปเถอะนะฮะ ประเด็นคือที่สำคัญคือแจก V12 นะฮะผมบอกก่อนเลยว่าไม่มีอีกแล้วนะครับแจก V12 นี่หายากนะครับ เกมใส่ฟรีแจก V12 อ่ะแทบจะไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ผมคูณ3ได้เหรอแจม แต่ว่าผมมีคูณ10นะทุกคน เห็นปะ ดูนะเอาไม่ทันใช่ไหม จะให้ดูคูณ10สักหน่อย นี่ครับเร็วไหม ไปที่เบื้องหลังไปที่กระเป๋า ชิ้นส่วนมาแล้วครับนี่อันนี้คือตัวเราได้มาเมื่อสักครู่เนาะ รับไปสิรออะไร ได้ตัวนี้มา1ตัว กดไปนี่ผมคูณ10อยู่นะ กดอัปเกรดไป ออกไปเลยนี่มันสอนนะครับไปที่ฉากต่อสู้เดี๋ยวพาไปดูคูณ10กันดูความเร็วกันนะ เอาตัวใหม่เข้าไปแค่นี้เองง่ายๆนะเปลี่ยนสลับตำแหน่งกันได้นะครับ ตัวแทงไว้ข้างหน้านะ สายซับพวกโจมตีไว้ข้างหลัง ให้ดูครับคูณ10เร็วกว่าคูณ3เยอะนะฮะ เอาไว้ฟาร์มนะครับอย่างไวนะฮะ นี่ครับเรียบร้อยครับผมเอากลับคืนก่อนเร็วเกินไป ไป กดที่รางวัลได้นะครับเวลาเราผ่านด่านเนาะนี่รับไปเลย รู้สึกว่าถ้าผ่าน 1-8 นะฮะจะได้ตัวนี้เพิ่มอีก1ตัวนะ คากาชินะครับฮัตตาเกะนะตัวนี้1ตัวนะโหโคตรเจ๋งนะฮะ อย่าลืมมารับกันนะ กาชาครับโอ้โหได้เหรียญกาชามาได้ตั๋วกาชามา อันนี้จะเป็นในส่วนของระบบกาชา1ครั้งนะฮะเรามีตั๋ว1ใบแล้วก็กด1ครั้ง จัดมาครับนี่เป็นแอนิเมชันกาชาเราไม่ดูครับเราดูไปแล้วมาครับ ยืยนารูโตะร่าง SSR เจ๋ง ไปที่ตัวละครครับ แล้วก็กดมาตรงนี้เลยเฮ้ย SSR ว่ะ ได้ SR มาใช้แล้วเว้ย อัปเกรดครับ รออะไรอ่ะ มาขนาดนี้แล้ว ยังไม่ได้ใช้ของดีเลย อ่ะ มาถึงก็ อันนี้มันจะให้เราเบรกทูหรือเบรกค่าเลเวลพลังกันนะครับ เปลี่ยนแรงก็ด้วยนะ อัปเกรดได้เลย มาครับ ลุยกันต่อนะ เล่นตามที่ตัวเกมมันให้เล่นเลยนะ นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้ข้างบนเนี่ยเขาจะมีเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกนะ ระบบแพ้ทางกันครับ แดงเขียว แดงชนะเขียว เขียวชนะฟ้า ฟ้าชนะแดงนะครับ มืดกับสว่างชนะกัน นี่ความสามารถของมันจะเขียนด้านขวา คือง่ายเลย ถ้าชนะธาตุก็คือจะตีแรงแหละนะครับ ส่วนแพ้ทางก็โดนหนักแค่นี้เอง ง่ายๆนะครับ ในการต่อสู้ก็ต้องดูด้วยว่าศัตรูธาตุไหนศัตรูเป็นธาตุน้ำ เราเอาเขียวสู้ แต่เราไฟสู้เราอาจจะโดนแรงขึ้นวะ เราแดงไปสู้ฟ้าอาจจะตีไม่ค่อยเข้า แต่ว่าเราอัปเกรดมาแล้วตีแรงกว่าเดิม อ่ะ อันนี้จะเป็นรางวัลอัตโนมัตินะครับ รับได้เลย รางวัลออนไลน์ เป็นแบบคล้ายๆเหมือนฟาร์มของแบบอัตโนมัตินะฮะ จัดให้ครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของระบบการสวมใส่ไอเทมนะฮะ นี่มันก็จะใส่ไอเทมให้ด้านซ้าย มีระบบเย็นเยอะมากนะ ตรงนี้ นินจานารูโตะครับของจริง มาแล้วครับ สมัครใหม่แจก V2 นะฮะ กาชาพันใบนะฮะ เพชร 9,999 นะฮะ แล้วก็ตัวละครเทพนะครับ เป็นนารูโตะร่างทองอีกตัวหนึ่งนะฮะ โคตรเจ๋ง แจกตัวไม่พอแจกกาชาพันใบเนี่ยแม่งสุดยอดจริงอะ อ่ะ ระบบอัปเกรด อ่ะ จะมีคล้ายๆเหมือนระบบ Achievement นะ ความก้าวหน้านะครับ ให้เรากดรับเลย เราผ่านด่านอะไรต่างๆ อุ้ยได้ตั้ง500อ่ะ เฮ้ยแจกเหรียญทองเยอะมากอ่ะนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะออกไปด้านหน้ากันนิดนึงนะฮะ ก็ไปที่ ตอนนี้จะเป็นดันเจียนยังไม่ปลดล็อกเนาะ อ่ะ มาโผล่ด้านหน้าครับ นี่เลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ วันที่2 วันที่3นี่แจกของแล้วเหรอ วันที่8นี่เลือกนินจาได้2ตัวนะครับ คุณจะเอาตัวไหนก็ได้นะ 1ใน2 วันที่2ได้ตัวละครเทพเลยนะ ดูดิ วันที่3ก็ได้นะครับ โอ้โห ได้เป็นเศษนะ วันแรกรับไปก่อนเนาะ นี่รับไปก่อนเลย วันที่2เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ โอ้โห แจกยับเลยว่ะ อ่ะ มาไปที่กระเป๋าก่อน ไม่รู้อยู่ไหนแล้วตัวละครเราได้มาเนี่ย หาไม่เจอว่ะ ชิ้นส่วน มันไปอยู่ไหนวะ นี่ไง อันนี้คืออะไรอ่ะ กดใช้เหรอครับ อ้าว ได้รับเลยนี่ไง ที่ผมบอกอยู่ตรงนี้ นี่หูยยังโหดตัวนี้ โอ้โหยแม่เมยดูครับ และนี่เลย อันนี้จะเป็นโอ้ยเลือกของได้นี่ กาชาพันใบ โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอื่นๆกันก่อน เดี๋ยวเราอัปเกรดตัวนี้แล้วก่อนนี่ครับ โอ้ ต้องใช้เลยตัวนี้ อัพเลยครับรออะไรอ่ะ นี่อัพเลย max สุดเลเวล100นะฮะ อันนี้อัพของได้ ข้างบนนะครับมีแพ็กเกจเติมด้วยตรงนี้นี่ตรงนี้ครับใครสนใจแพ็คไหนก็มาเติมเอานะฮะ แต่ของฟรีก็มีแจกอยู่นะครับตรงนี้ข้างบนเดี๋ยวผมพาไปรับของฟรีก่อนอันนี้แบบรายเดือน ของจะได้เศษด้วยเศษ5ดาวเศษอัพดาวนะฮะ ได้มา5ชิ้น10ชิ้นแล้วรับไป10ชิ้น12ชิ้นนะฮะตรงนี้ นี่เป็นแพ็กเกจพิเศษนะครับก็มาดูได้นะเลือกเอา นี่ข้อเสนอประจำวันรับฟรีไปก่อน แล้วก็นี่ครับสิทธิ VIP นี่เลยถ้าเราเขาเรียกถ้าเรามีเหรียญมีแต้มนี่ไง ได้ของอีกแล้วนะครับเนี่ยพวก VIP ต่างๆเลื่อนดูได้นะครับเนี่ยนี่คือของขวัญ VIP เนี่ยฟรีไปเลย แล้วก็สามารถรับได้ทุกครั้งที่เราเลื่อน VIP เรามารับของตรงนี้ก่อน เห็นไหม แต่ถ้าเราใช้ เงินเติมที่เราเติมเข้าไปนะเราจะได้ของข้างล่างอีกต่างหากนะมันรับได้2ครั้งนะ อันนี้รับเรื่องจากการเลื่อนขั้นมาก่อนนะ ส่วนรางวัลเติมจะกดที่ตรงเหรียญนะครับ โหได้เยอะว่ะ ดูดิ โอ้โหได้เหรียญลืมเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอัปเกรดนะครับ เศษอัพดาวเนี่ยเพียบเลยนะรับไปเถอะ คลิปนี้ ดูยาวๆครับจุกๆไปนะฮะ ของดีว่ะ เรียบร้อยดีตรงนี้จบไป1กิจกรรมนะฮะตรงนี้ค้นหาเกมได้นะครับไอ้ Naruto Chakra Resonance ผ่านแอป X7 Game นะ ก็เข้ามาได้เลยนะครับ เนี่ย Naruto พิมพ์ไปเลยว่า Naruto นะ นี่ครับ Chakra Resonance เมื่อกี้ขึ้นมาแล้วนะ เนี่ยพิมพ์ภาษาไทยก็ได้ก็จะเจอแอปพลิเคชันมันหรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้นี่จะเป็นอันนี้เลยไอคอนนี้เข้ามาก็ดาวน์โหลดเกมมีแค่400 เมกเองแล้วก็มีนี่ครับ gift code ให้เรานะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ5 gift code นะครับผมประมาณนี้แล้วก็ตัวเกมก็มีระบบภาษาอะไรให้เราเห็นนะอ่ะก็ก่อนจากกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับมาโหลดกันได้เลย
มาเติมได้นะนี้นะ อันนี้เป็นพวกกิจกรรมในเกมนะ ถ้าอยากจะมาเล่นก็มาเล่นได้ตรงนี้ตอนนี้พลังเรา50,000กว่าว่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอะไรช่วยเหลือพันล้าน เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับ ตอนนี้เรา V12 นะเลเวล7นะครับ รอโหลดแป๊บนึงนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วน กิจคาร์นิวัลนะครับแบบว่ากิจสะสมเนาะเราก็มาทำภารกิจในเกมแล้วก็รับของรางวัลได้ อันนี้จะเป็น Benefit นะฮะ ก็มารับได้แล้วก็เช็คอินที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะฮะ โอ้โหเอาเป็นว่าของดีว่ะ แล้วก็จะมีม้วนตรงนี้อ๋อนี่เปิดใช้งานก่อนผมลืมไปเปิดใช้งาน อ๋อยังไม่ครบนะฮะอีกนิดนึง มาดูกาชากันนี่ครับเรามีกาชาอยู่นะฮะ กี่ใบวะเนี่ยผมยังไม่ได้กดใช้กาชาป่ะวะมันอยู่ในกระเป๋าอะ ต้องกดใช้ก่อนป่ะเนี่ย ใช่ไหมอ๋อต้องเลเวล10ก่อนเหรอ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ถึงเลเวล10นะฮะโดยการเข้าไป ฟาร์มก่อนนะฮะง่ายๆนะครับแบบอัตโนมัติ เดี๋ยวผมจะเข้าไปฟาร์มก่อน ไหนวะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ อ๋อ นี่ไง ยืนอยู่ข้างหลัง มาครับ นารูโตะ3ตัว บ้าไปแล้ว สามารถเอามาเล่นหลายๆร่างรวมกันได้นะ เป็นนารูโตะ5ตัวก็ได้ ถ้าเรามีตัวละครครบอ่ะ ผมจะไปกันแบบคูณ10เลยละกัน จะได้จบไวๆ ผมจะไปดูพาไปดูเลเวล10ก่อน จะพาไปใช้กาชา เรียบร้อย แล้วเราถัดไปได้เลยนะ ตอนนี้ตัวละครเราเลเวล10แล้วนะครับ ก็ ถึงเวลาที่เราจะออกไปข้างนอกแล้วนะครับ อันนี้เรากดรับของก่อน รางวัล รับ เดี๋ยวผมกดคูณ10ออกก่อนแป๊บนึง เลเวลถึงแล้วนะ รับของไอดอลก่อน อู้ พึบ ถ้ารับอย่างรวดเร็วก็ได้นะครับ โอเค ทรัพยากรไม่พอ นี่ของสะสม กดรับอีกก็ได้นะครับ มันจะได้ EXP ด้วย ใช้แค่50เหรียญเอง ตอนนี้เรามีเหรียญอยู่10,000กว่า เราได้หมดอะครับ เรากดรับได้เลยตรงนี้ เลเวล13แล้ว โคตรไว นี่คือวิธีดันพลัง ไอ้ดันเลเวลแบบไวๆ อยากเลเวลเร็วๆก็ดันเลยให้ไว อันนี้รับของเลย ได้เศษ โอ้โห ตัวนี้มันโหดจัดว่ะ โอเค รับทุกอย่าง เรียบร้อย โอ้โห ได้ตัวนี้มาอีกตัวหนึ่ง คาเรราชิฮาตาเกะ โอ้โห แจกโคตรเยอะ ไปครับ ฟีเจอร์ด้านหน้าก็มีระบบปลดล็อกเพิ่มเติมนะฮะ เดี๋ยวเราไปที่กระเป๋ากันนะฮะ เราจะไปใช้ อ๋อ นี่ไง มาละ อันนี้จะเป็นกิจกรรม ผมพาไปที่กระเป๋าก่อนทุกคน จะพาไปใช้ของนะฮะ รอแป๊บหนึ่ง อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ นี่เป็นกิจกรรม อ๋อ ไปที่กระเป๋าก่อน นี่ครับ ไปใช้ตัวกาชาก่อน มันจะเข้าไปในกระเป๋าเนาะ นี่ไง มาแล้วครับ ใช้เลย อันไหนดี รอโหลดแป๊บนึงนะ เลเวล10ถึงจะใช้ได้เนี่ย มันจะมีให้แลกเปลี่ยนด้วยนี่หว่า เรารอโหลดแป๊บนึงครับ มาแล้วนี่ไง ถ้าเราต้องการเรากดเลือกได้เลยนะครับ ตรงนี้ ถ้าไม่ต้องการก็กดต่อ สรรหาทีละ100ครั้ง โอ้โห เอาทีละ10ก่อน อันนี้ผมมีแล้ว ดูรอบถัดไป ดูเอานะครับว่าจะเอาโรไหนนะ กดอีกทีไป กดต่อได้เลยนะ จะกดทีละ100ครั้งก็ได้นะ เดี๋ยวขอดูทีละ100ครั้งก่อนนะมันมาไง แม่งนานเป็นตับแน่ๆดูทรงแล้ว <laughs> รอบนึงครับมันโหลดนานหน่อย โอ้โหมาเพียบนะฮะ นี่ไง เพิ่มมาเรื่อยๆเป็นนากาโตะนะฮะ มาครับ นี่ไง อ๋อ มันได้ครบแล้วนะ มันก็จะ อ๋อ นี่ไง ไล่ดูเอา เดี๋ยวถ้าเกิดผมออกอ่ะ แลกเปลี่ยน อ๋อ มันเอานี่มาแลกเปลี่ยนได้ เฮ้ย มีแลกเปลี่ยนได้ด้วยเหรอ เอาดีดิ นี่ไง อ๋อ เราแลกเปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตออกมาแป๊บนึงนะฮะ ผมจะไปดู นี่ไง ตั๋วมันลดลงจริงด้วยครับ แล้วก็ไปที่นินจาครับ โอ้โห นี่ครับ อยู่ตรงนี้หมดเลย อ่ะ มาลองกดเอาแล้วครับ โอ้โห เยอะจริงๆ อันนี้เป็นตัวละครที่มีอยู่ในเกมนะครับ ก็สูงสุดของเราเนี่ยจะเป็นแรง SP นะ มี 30 ตัวตามนี้เลยนะ แล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆ โอ้โห โคตรแจ่มเลยว่ะ ดูดิ พันธบัตรนี่ โอ้ มี figure ด้วยอ่ะ โคตรเจ๋งอ่ะ มีสะสม figure ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ของครบแล้วกดรับของได้อีก โอ้โห ละเอียดจัดได้ของเยอะมากอ่ะ ดูดิ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบ อันนี้เรามีระบบปลดล็อกข้างบนหลายอันเลยนะ พอเลเวลเราขึ้นอ่ะเนาะ นี่ไง อันนี้จะเป็น achievement แต่ละวันนะครับ วันหนึ่งก็ให้ทำ activity point อันไหนเราทำแล้วเรากดรับนะครับ เนี่ย ท้าทายด่าน ท้าทายนินจา เล่นนินจา แต่การเชื่อมต่อรวดเร็ว3ครั้งเงี้ย เราก็รับไปเลย เนี่ย เราก็รับบนกล่องอีก โอ้โห กิจกรรมเยอะ อ่ะ อันนี้จะเป็นของรายสัปดาห์ครับ อันนี้จะเป็น quest หลัก โอ้โห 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 รับไปดิครับ รออะไร โอ้โห โอ้โห รับอย่างเยอะครับ อย่างเยอะ แม่งยิ่งกว่าแจกอะ เยอะมากนะฮะ ตรงนี้ข้างบนนี้ครับจะมีเพิ่มเข้ามา อ๋อ จะมีระบบเพิ่มเติมเข้ามา เป็นการเหมือนคล้ายๆเหมือนสะสมธาตุนะครับ ตัวละครที่เราสะสมได้นะฮะ พอเราสะสมครบเราก็มารับของรางวัลได้ มันก็จะเปิดรับไอเทมจะ drop จะปลดล็อกขึ้นมาให้เราเปิดนะฮะ นี่ไง นี่ระดับเทพนะครับ อ่ะ อย่าลืมมากดกันตรงนี้นะฮะ แถวบนนี่มีอะไรเพิ่มเติมอีก นี่ไง อันนี้เป็นเติมเงินนะฮะ อันนี้จะเป็น login นะครับ ได้เป็นเหรียญมา อ่ะ อันนี้จะเป็นเหรียญอะไรเนี่ย เข้ามาดูซิ เช็คให้หมดนะครับ กิจกรรมเยอะมากนะฮะ อ๋อ นี่เป็น Adventure Pass นะครับ โอ้โห อย่างเจ๋งเลยอะ ปลดล็อก Adventure Pass ไป อ๋อ ใช้เหรียญซื้อนะครับ โอเค อ่ะ ตรงนี้จะเป็นอะไร อ๋อ จะเป็นกาชาของเรา เมื่อกี้เป็นกาชาเทพนะ ส่วนกาชาตรงนี้เนี่ย เรามีเหรียญทองเรากดได้นะ อ่ะ ก็คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอ้โห แจกกระหน่ำจริงๆว่ะ แจกโคตรเยอะนะฮะ หลักๆเลยนะ
กาชา1,000 ครั้งนะฮะแล้วก็ V12 นะฮะแล้วก็แจกตัวละครขั้นเทพของเรานะครับ ที่เราได้มาเนาะที่เป็นระดับ SP อีกโอ้โหไม่รู้กี่ตัวแล้ว SSR อีกไม่รู้กี่ตัวนะฮะแล้วก็กิจกรรมแจกกระหน่ำเลยอันนี้เราก็ซื้อได้นะเฮ้ยนี่มันเข้ามาซื้อได้เลยเหรอ จริงดิ อันนี้เป็นเช่าหรือซื้อ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ ถ้าเราจะเอาตัวนี้ก่อนนะ SP แสงสว่างอ่ะ281เลือกได้ปะอ๋อมันต้องสะสม โอ้ตัวนี้พลังแสนกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูระบบกาชากันครับนี่คือตู้กาชานะ อันนี้ก็เขาบอกว่าการันตีเนี่ยจะอยู่ที่98ครั้งเราจะได้ตัวที่เราปรารถนาคือเราเลือกได้นะ wishlist ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวผมสุ่มกาชาก่อน แน่นอนครับเกม Turn Based มีกาชาแน่นอน รับไปตรงนี้ครับ อุ้ยได้ SR ด้วยนะครับโคตรเจ๋งนี่ครับเราสามารถที่จะสุ่ม10ครั้งได้โดยใช้ไอ้ตรงทองนะฮะ2,000ผมจะกดให้ดูนะ กดได้เลยครับหาตัวละครเล่นนะฮะ อ้าวได้เว้ย มานี่ได้อีกแล้วครับมีฟูเนะ2ตัวว่ะ เฮ้ยจิระยะ จัดไปสักทีดิ โอ้โหรอบนี้เกลือครับอ่ะออกเลยตรงนี้อันนี้เป็นตู้กาชาเนาะตรงนี้เรารับของก่อนอันนี้เรากดได้นะครับ อันนี้เป็นการสะสมตัวละครนะครับเนี่ยพอเราสะสมครบใช่ไหมครับ3ตัวเราก็รับของตรงนี้ได้ทีหนึ่ง โอ้โหโคตรดีได้มีได้กับได้นะส่วนกาชานี่คือกาชา1,000 ครั้งของเรานะครับนี่ผมบอกแม่งแจกยับจริง นี่คือตัวละครที่เราจะต้องสุ่มใช่ไหมเรากดออกได้เราจะเลือกอันไหนก็ได้นะ นี่ครับอันนี้โอ้โหนี่เจ๋งว่ะ เอาตัวนี้แล้วกันนะ สุ่มไปเลย10ครั้งสุ่มเถอะมีตั้ง1,000 ครั้งอ่ะ อันนี้คือสุ่มเสร็จปุ๊บมันเข้ามาในแพ็กตัวละครเลยนะ โอ้โหไม่ได้ว่ะเกลือกดอีกทีดิ ลุ้นกันเลยนะ มีให้ตั้ง1,000 ใบอ่ะนี่มาแล้ว ตัวอะไร โอ้ยชูมาริ เนี่ยมันก็จะเข้ามาอยู่ในตัวละครของเราเนาะ เราก็เข้ามารับตรงนี้ได้ปะอยู่ในนินจาเนี่ยรูปเลยปะ เนี่ยตัวเราได้มาเห็นปะเดี๋ยวเพียบเลย เรายังไม่ได้อัปเกรดเลยเห็นปะ ไอตัวละครที่มันซ้ำๆอ่ะก็สำหรับตัวละครที่ซ้ำๆใช่ไหม เราก็เข้ามาสู่ระบบการอัปเกรดดาวกันได้นะครับมันจะมีระบบอัปเกรดดาวอยู่เนี่ยฮะ อันนี้มันเฉดตัวละครเนาะ อย่างเช่นตัวไหนดีอะ อย่างนี้ก็ได้ครับมันมีตัวละครให้เล่นเยอะมากเลย เนี่ยดูดิ ยืนยัน1ตัวแล้วก็เศษเนี่ยยืนยัน1ตัวป่ะ อัพ2ตัวใช่ไหมเอาไปเนี่ยอัพดาวได้มันจะเป็นอีกขั้นหนึ่งก็จะเก่งขึ้นอีกปาบเข้าไป พวกตัวละครซ้ำๆนี่ไม่ต้องเสียดายนะแม่งมีอัพดาวด้วยนะครับอัพได้อย่างเยอะนะฮะ ก็ได้จากการที่เราเนี่ยแหละไปสุ่มกาชาเยอะๆกันมาแหละแล้วก็จัดตัวละครเข้าทีมกันเวลาเราเข้าต่อสู้เนาะ เนี่ยเราก็มาจัดตัวละครเลย เนี่ยกดไปครับ 2เนี่ยไล่กดไปเนี่ย3 4 5ดู โอเคครบแล้ว5ตัว โอเค1อีกตัวหนึ่งหายไปไหน <laughs> อ่ะก็เข้าไปสู้ประมาณนี้ นี่ แต่ที่แน่ๆนะครับตัวเกมเนี่ยเขาแจกเยอะมากๆนะครับ ก็แจกตัวกาชา1,000 ใบนะฮะแจก V12 แจกตัวละคร UR ให้เล่นตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับผมอ่ะโอเคก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเกม นินจานารูโตะนะครับเวอร์ชันมือถือนะครับเป็นเกมแนวจัดทีมต่อสู้แบบ RPG นะก็เล่นง่ายมากๆเกมนี้ก็เล่นได้ทั้ง Android นะฮะแล้วก็ iOS ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปไปดูกันได้เลยนะฮะโอเคก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดี